ในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงการชุมนุมโดยการปิดถนนที่ถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับก็ถือว่าเดี๋ยวในช่วงเวลาใกล้ๆประมาณ สิบเก้านาฬิกาทางด้านอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับจะรายงานบรรยากาศสดๆเข้ามาให้รับทราบกันว่าบรรยากาศการจุดเทียนที่บริเวณตรงหอศิลป์กรุงเทพมหานครจะเป็นอย่างไรครับแต่ว่าในรายการช่วงแรกในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับกลุ่มประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในการชุมนุมครั้งนี้นั่นคือกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ที่ถือว่าต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปสที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มกราคมจะมีการปิดถนนตามแยกต่างๆทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันยังไม่นับรวมการเดินขบวนนะครับไปปิดสถานที่ราชการอีกหลายสิบแห่งจนทำให้กลุ่มแท็กซี่ที่ถือว่ามีการรวมตัวกันในสภาแท็กซี่มหาชนจะออกมาเรียกร้องถึงข้อเรียกร้องต่างๆรวมถึงการสะท้อนปัญหาให้กลุ่มผู้ชุมนุมรับทราบว่าหากคุณปิดถนนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยในรายการนั่นคือคุณพันศักดิ์ ชาซาบุนะครับเป็นเลขาธิการสภาแท็กซี่มหาชนจะมาร่วมพูดคุยในรายการร่วมกับทางด้านอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ที่เป็นพิธีกรร่วมกันด้วยนะครับสวัสดีอาจารย์เอกชัยและก็สวัสดี
สวัสดีครับ
ทางด้านคุณพันศักดิ์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์นะ
ก็ถือว่าวันนี้ได้มาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในการสะท้อนมุมมอง
ครับ ฮะ ครับ
ของผู้ที่เป็นบุคคลหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้
ครับจริงจริงๆแล้วเนี่ยฮะผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ย วันนี้ก็หากินกันตามปกตินะครับ
ครับ
แต่ว่าในเมื่อมามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะโดยเฉพาะที่จะเรียกตนเองไปตั้งตนเองว่าเป็นกปปสหรือจะเป็นมวลมหาประชาชน
ครับ มวลมหาประชาชน ครับ
อ่า
จนทุกวันนี้เขาเรียกกันใหม่แล้วครับ
เรียกว่าอะไรครับ
เรียกกันมวลหมาประชาชนแล้ว
โอ้
ถึงขนาดนั้นแล้วครับ
<laughs> อ่าไม่เป็นไร
ครับ
ครับแต่คราวนี้กลุ่มแท็กซี่เราเนี่ยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เดือดร้อนยังไงเดือดร้อน
ผมในในนำในนำตัวแทนของคนขับรถแท็กซี่ ซึ่งสภาการสภาการแท็กซี่มหาชนนะครับซึ่งได้มีการรวมตัวกันเพื่อจะ เรียกร้องนะครับไปยังกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
นะจากเหตุการณ์ที่พี่น้องแท็กซี่นะที่ถูกที่ถูกตี
อ๋อใช่ใช่ใช่ตรงดินแดงตรงดินแดงใช่
ถูกทำร้ายถูกทุบรถนะฮะอาจารย์ฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะเขาก็ขับรถแท็กซี่ตามปกติของเขา
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจว่า เวลานั้นรถมันติดเนี่ยคุณไปปิดถนนทำไมเขาต้องทำมาหากินรถก็
ครับ ครับ
ใช่
ต้องเช่า
ใช่
ถูกไหมฮะแล้วผู้โดยสารก็นั่งอยู่ในรถเนี่ยนะครับจะไปส่งผู้โดยสารเนี่ย
อืม
แล้วลงไปถามเอ้ยปิดถนนทำไมจะรีบไปอะไรประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆเนี่ยคือกลุ่ม ผู้ชุมนุมผู้ดีเนี่ยนะฮะที่เป็นการ์ดเนี่ยก็มาทุบรถมาตีรถ แล้วก็พังเสียหาย
อืม ครับ
คิดดูฮะตีขนาดนั้นเนี่ย ยังไม่พอนะเตะซ้ำอีกอะไรอีกนะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ครับ
ดีนะไม่ตาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปสเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ไม่ได้ชุมนุมอย่างสงบอหิงสาจริงนะครับแล้วก็มีการประกาศที่จะทำร้ายคนที่ไปขัดขวางเขาหรือไปที่มีความเห็นต่างและอยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งผมว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
อืม
การชุมนุม ก็ควรจะชุมนุมแบบที่ประกาศจริงๆก็คือสงบและอหิงสา
ครับ
ถามว่าวันนี้สงบอหิงสาไหมถามพี่น้องประชาชนสิครับที่ชมอยู่รายการอยู่ในขณะนี้นะฮะ
ครับครับช่องสิบเอ็ด
ท่านท่านเคยเห็นไหมครับว่าการชุมนุมของเขาสงบอหิงสาหรือเปล่า
ครับ
ถึงแม้ว่าจะอ้างสงบอหิงสาเวลาไปยึดสถานที่ราชการต่างๆเนี่ย คุณเดินคุณเดินไปนะโอเคคุณเดินไปมือเปล่าจริงลองถ้ามีใครไปไปแสดงความเห็นต่างคุณสิครับ คุณจะเห็นทั้งอาวุธมีอะไรครบทุกอย่างหมดเลยฮะ
อืม
คือนั้นมันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างวันนี้ฮะล่าสุดเลย
ครับ
นะครับล่าสุดเนี่ยที่มีการแรลลี่กันของกลุ่มคนเสื้อแดงซึ่งไปตั้งเวทีอยู่ที่อนุสาวรีย์ปราบกบฏ
ครับ ครับ
นะครับมีการแรลลี่ไปทางลำลูกกาซึ่งอยู่ในพื้นที่นะฮะแต่ปรากฏว่าไปเจอกลุ่มของ
อืม
ของพุทธอิสระ
ครับ
นะครับซึ่งไปผสมกับกลุ่มของ อดีตสส
เกิดเกิดการปะทะกันมีความบาดเจ็บ
พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง คือถูกกล่าวหาว่าคนเสื้อแดงไปปะทะเขา
นะ มีการใช้อาวุธ
อ่าใช่ใช่
จริงแล้วไม่ใช่ฮะ
มันมี message ส่งมาว่าเกิดการปะทะกันการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มกปปสกับกลุ่มนปชในพื้นที่ปทุม
ครับ ครับคือเป็นกลุ่มคนเสื้อแดง
อืม
นะฮะอยู่ในในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีลำลูกกาตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
จริงแล้วคนเสื้อแดงไม่ได้ไปปะทะนะฮะ
อืม
ยังไงครับ
เขาก็แรลลี่กันไปตามปกติในพื้นที่เขาใกล้ๆกับสนามทูปะเตมี
ครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะฮะจงใจรู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีการแรลลี่ไปเนี่ย
อ่า
จงใจออกมาจากของมาคลองสองเนี่ยนะฮะคลองสองลำลูกกาเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วมาจงใจมาปะทะเลย
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนกับที่มีข่าวออกมาเมื่อวานนี้นะฮะ อาวุธปืนท่านเชื่อไหมครับ อยู่ในรถ พยาบาล
อ้าว
นี่ นี่เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับ
ครับ
มีอาวุธปืนสงครามนะฮะอยู่ในรถพยาบาลแล้วรถพยาบาลนั้นก็ติดข้างรถเอาไว้
อืม
กลุ่ม พูดได้ไหมฮะ กลุ่ม พยาบาลอาสารักษาดินแดน
อืม
ผมผมคิดว่า
มีอาก้ามีอะไรครบหมดเลยฮะ
นี่นี่นี่คือเรา
คิดว่า
ครับ
มีเรามีหลักฐานยืนยันชัดเจนหรือเปล่า
อยู่ที่สภอคูคตมีฮะ
คือสามารถจับได้
จับได้ครับจับคนยิง
อืม
เจ้าหน้าที่เจ้าที่ตำรวจทราบแล้ว
ได้จับรถได้ ทราบแล้วฮะครับก็คือ
อ่าฮะ ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ต่อไป
ครับอันนี้คือมีหลักฐานชัดเจนไม่ได้ไปกล่าวหานะฮะ
ใช่ไหมเพราะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องรุนแรง
ครับ
แต่เป็นเรื่องจริงอาจารย์
ครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยใครไปขวางเขาเนี่ยหรือว่าไปใครไปเห็นต่างริมถนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาสามารถได้ชักอาวุธปืนยิง
ผมผมถามค้านถามค้านนิดหนึ่งถามค้านนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ผมอยากรู้มานานแล้ว แท็กซี่เนี่ยเวลาขับแท็กซี่เนี่ยนะ
ครับ
รถติดกับรถวิ่งเนี่ยอันไหนดีกว่า
แน่นอนนะรถวิ่งครับ
อ่า
อ๋อทำไมทำไมเออ
ทำไมล่ะฮะในเมื่อ
คือคือรถรถวิ่งเนี่ยปกปกติเนี่ยตอนนี้ไม่มีม็อบเนี่ยนะฮะมีการหากินกันตามปกติเนี่ย
อืมอืม อืม
ครับ
เอาติดก็มิเตอร์วิ่งไง
ใช่มิเตอร์ก็ยังขึ้นอยู่
อ่าแล้วคุณคุณคุณเดือดร้อนอะไร
คุ้มที่ไหนล่ะครับ
ไอ้ไม่คุ้มยังไงฮะ
คือคือผมรับอาจารย์คนเดียวเนี่ยนะ
อ่ะอธิบายหน่อย อ่า
ผมรับอาจารย์คนเดียวเนี่ยฮะแล้วนั่งในรถผมสักสามชั่วโมงเนี่ยฮะ
อ่า
อ๋อ
มิเตอร์มันขึ้นไปเท่าไหร่ฮะสองร้อยกว่าบาท แล้ว
อืม
อืม
ถ้าเกิดผมไปวิ่งเจ้าอื่นล่ะครับวิ่งเจ้าอื่นเนี่ยผมใช้เวลาแค่
อืม หลายหลายเจ้าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
สามสิบนาที
ครับ
ครับ
ครับสามสิบนาทียี่สิบนาทีสิบนาทีเนี่ยฮะ ทีละห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทสองร้อยสามร้อยเนี่ยฮะมันได้มากกว่าที่จะขึ้น
มันก็เริ่มใหม่ที่สามสิบห้าอย่างนี้ตลอด
ถูกต้องครับ
ดังดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทางกลุ่มแท็กซี่เนี่ยออกมาเรียกร้องว่ามีความเดือดร้อนมานานพอสมควรแล้วกับการชุมนุมต่างๆอย่างผมผมนี่เดือดร้อนแน่ๆเพราะเวลาผมเรียกแท็กซี่เนี่ยถ้าจะ
ครับ ฮะ
ครับ
ต้องผ่านที่ชุมนุมเนี่ยซึ่งบ้านผมจะต้องผ่านเขาไม่ไป
ตอนนี้เริ่มปฏิเสธกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
เขาไม่ไปแล้วเราก็เห็นใจเราก็เห็นใจเขาไม่อยากไปร้องเรียนอะไรเขาบอกเขาไปไม่ไหวจริง
ครับ ฮะ ไม่แล้วตอนนี้นะยิ่งยิ่งยิ่งมีการประกาศใหญ่โตเลยนะมีประกาศออกคำสั่งมาบอกว่า
อืมเข้าใจละ
ๆอืม
รถแท็กซี่ที่จะวิ่งผ่านม็อบเขาได้เนี่ยหรือจะวิ่งผ่าน
ต้องติดธงชาติ
จุดที่เขาอยู่เนี่ยฮะต้องติดธงชาติ
อ่า
อืม
แล้วถ้าเกิดแท็กซี่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณนะเขาไม่ติดธงชาติหรอครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็คือนี่คือรูปแบบความรุนแรงอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งถึงแม้ยังไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ออกมาทุบไม่ได้อะไรเป็นการบังคับขู่เข็นทางจิตใจอะครับ
ฮะ
ครับ
สิ่งนี้แม้กระทั่งแค่นี้ก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
คือมันเป็นการจำกัดสิทธิในการหากิน
อ่า ครับ
ใช่ใช่
คือรถแท็กซี่เนี่ยนะครับถ้าเราจะพูดให้เป็นภาษาภาษาอ่านจริงๆเนี่ยนะครับเป็นรถยนต์สาธารณะฮะ
ใช่ครับครับ ใช่ใช่
ครับ
จะไปที่ไหนก็ได้
ใช่ใช่
จะเข้ามาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้
อืม ครับครับ
คือไปได้ทุกที่เพราะเป็นสาธารณะ
ใช่ครับ
ใครขึ้นนั่งก็ได้
ใช่
อาจารย์เอกชัยจะนั่งก็ได้พิธีกรก็นั่งก็ได้ต้องรับ
ต้องรับด้วยนะต้องรับด้วยใช่
ถ้าไม่รับมีความผิด
เลือกเลือกสีไม่ได้เลย
อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
เหลืองแดงอะไรนี่ไม่ได้
ต้องถูกต้อง
ไม่ได้ครับ
ครับใช่ครับ
คือเราเราเราทำมาหากินอย่างนี้เนี่ยแล้วมาเรามาถูกกลุ่มผู้ชุมนุม
กดดันใช่ไหมอืม
กดดันอย่างนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเครียด
อืม
ซึ่งมีการรวมตัวกันเมื่อสองสามวันที่ผ่าน
ครับ
อืมอืมอืมอ๋อเห็นข่าวอยู่ใช่
มานะครับก็มีแถลงการออกข้อเรียกร้องนะครับรวมไปถึงเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าวันนี้
ครับ
คนขับรถแท็กซี่เนี่ยไม่มีหน่วยงานใดที่จะดูแลอย่างเต็มที่แล้วก็มี
อืม
ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนอกจากที่จะหาเงินได้
ครับ
คือเรียกว่าเรียกว่าหาเช้ากิน
วันๆหนึ่ง
ถึงค่
ค่ำเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมเป๊ะเลยใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ำอืม
ซึ่ง
โดยเฉพาะพวกเช่านี่คือต้องหามาให้ได้ค่าเช่าเลย
โอ้โห ครับ
ครับ
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยฮะทางทางทางสภาการแท็กซี่เราเนี่ยฮะเล็งเห็นว่าอย่างเอาเพื่อนแท็กซี่ที่ถูกตีเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ครับ
ผมถามว่าใครมารับมารับผิดชอบชีวิตเขา
อืม
อืม
เงินบริจาคเลยครับ
อ่าใช่
อืม
ใครจะมาบริจาคนะครับ
ประกันสังคมก็ไม่มี
ไม่มีฮะ
อ่านะฮะ
อ่าใช่ใช่แท็กซี่เขาไม่มีสวัสดิการ
ครับ
ในด้านนี้
ฮะ
ใช่
มีคำถามหนึ่งจากกปปสเขาบอกว่าเขาปิดแค่เจ็ดจุดไม่ได้ปิดทั้งกรุงเทพ
ฮะ
อืม
ทั้งหมดก็ไปวิ่งที่อื่นสิครับมองยังไงฮะประเด็นนี้
ไปวิ่งที่ไหนล่ะครับ
อ่า
รถผมต้องวิ่งในกรุงเทพมหานคร
ก็ประชาชนมันอยู่แถวนี้ครับ
อ่า
เจ็ดจุดที่คุณปิดเนี่ยมันคือเส้นเลือดใหญ่
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดผมไปปิดหน้าบ้านคุณสุเทพล่ะ
อืม
อืม
แล้วคุณสุเทพไม่เข้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้ล่ะทำไง
อืม
อืม
คุณก็คิดเหมือนผมเพราะผมไปจำกัดสิทธิของคุณ
ก็จริง ครับ
ครับ
แต่วันนี้คุณมาจำกัดสิทธิของผม ผมก็ต้องมีข้อเรียกร้องบ้าง
เนี่ย เนี่ยก็ดีใจที่ท่านท่านได้มาได้มา
ถูกไหมฮะ
อืมอืม
พูด
ครับ
ให้สังคมได้ยินจริงๆ
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำตอนนี้นะฮะก็คือว่าหลังจากที่มีเพื่อนเราถูกตีถูกทุบเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครมารับผิดชอบ
ครับ
ครับ
นะครับทางสภาการแท็กซี่เราเนี่ยก็เลยคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะเรามีสมาชิกอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าคัน
โอ้
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะตั้งเป็นกองทุนฌาปนกิจ
อืม
นะฮะก็หนึ่งล้านบาท
ครับ
คือถ้า
ถ้าตายได้หนึ่งล้าน
ถ้าตายหนึ่งล้านบาทเลย
อืม
อืม
ถ้าเรามีสมาชิกเราที่ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถ้าห้าถ้าห้าห้าพันคนเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็จะเฉลี่ยอยู่คนที่ห้าแสนบาทถ้าเสียชีวิตนี่คือกองทุนนี้เราเริ่มเปิดแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนแท็กซี่เนี่ย
ครับ
ไปเข้ากันเยอะๆเพื่อจะได้มีสวัสดิการ
ครับ
ก็ดีนะครับคุณ
ครับ
ครับ
จตุพรใช่
กังวลไหมฮะว่าวันที่สิบสามเนี่ยจะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มแท็กซี่กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ก็เราได้บอกเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับว่าการชุมนุมเนี่ยมันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสามก็จริง
ครับ
นะครับแต่ว่าเราคงไม่ไปท้ากับไปไปปะทะกับเขาเพราะว่าคือเราพิสูจน์แล้ว
ครับ อืม
มันมีอาวุธจริง
อ่าใช่
นี่ยืนยันนะฮะมีอาวุธจริง
อ่า
เราก็ไม่ไปปะทะเราก็บอกให้เพื่อนแท็กซี่เราก็อยู่ในที่ตั้ง
ครับ
นะที่ตั้งเช่นที่หาทำมาหากินเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คงจะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อืม
สนามบินดอนเมืองที่ยังอยู่นะฮะแล้วก็บขสมชิดสอง ซึ่งแต่ว่าเส้นทางที่จะผ่านไปคงจะต้องหาวิธีวิธีเลี่ยงครับ
ครับถ้าเกิดใครไปเผชิญหน้าในวันนั้นเนี่ยก็ก็อาจจะไม่ใช่ในกลุ่มของเราที่เรามีการเตือนแล้ว
ครับก็เราเราเตือนแล้วฮะ
ติดธงชาติติด
อืม
แต่ว่ามันมี
ธงชาติ ต้องติดธงชาติ
เพื่อนพ้องพี่น้องแท็กซี่เราที่ เขาสนใจในการเมือง
ครับ
นะครับก็มีฮะแต่ว่าจะไปอยู่เป็นกลุ่ม
อืม
ต่างๆที่มีจัดการจัดเวทีไว้รอ
อ่าแต่เรายืนยันว่าเราจะไม่มีการไปเผชิญหน้า
ไม่มีไม่มีฮะไม่มีปะทะไม่มีเผชิญหน้าเด็ดขาด
กับทางด้านกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างแน่นอน
ครับ
อาจารย์เอกชัยมองมองการชุมนุมแม้ว่าถ้าเกิดวันนั้นไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นการปิดถนนลักษณะนี้ถือว่าเข้าข่ายละเมิดสิทธิไหมฮะ
ครับ ผมผมผม เขาขายครับผิดกฎหมายแน่นอนผมผมเจอกับตัวเลยคราวที่แล้วมารายการนี้แหละนั่งแท็กซี่กลับไปเขาบอกเลยว่าวันที่สิบสามเขาไม่ขับ
ครับ ครับ อ่า
หยุดเลย
ครับ
คือบอกหยุดเลย
โอ้นี่
ไม่คุ้มเขาบอกไม่คุ้ม
นี่มันไม่ได้กระทบแค่คนขับแท็กซี่นะครับ
ใช่คุณจตุพรบอกไม่คุ้มเพราะว่าเกิดถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเนี่ยรถเขาไม่มีขับ
ใช่ อืม
โดนทุบโดนอะไรรถไม่มีขับไม่รู้จะซ่อมยังไงเงินก็ไม่รู้จะเอามาซ่อมจากไหน
อ่าใช่
ครับ
นี่คือความเดือดร้อนของเขาจริงๆ
ใช่
ผมผมเกรงว่าเป็นอารมณ์ของคนนะในวันที่สิบสามเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
มันกดดันล่ะ
อืม
กดดัน
ไม่ใช่เฉพาะแท็กซี่นะอาจารย์
ครับ
มันจะรวมไปถึงประชาชน
ประชาชนก็กดดันครับ
อืม
อย่างอาจารย์นะรถไปติดหนักๆเข้าไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ครับ
กดดันนะฮะจะทำยังไงฮะออกมาโวยวายเฮ้ยกลัวมันยิงเอา
ครับผม
อ่าใช่ใช่
ถูกครับใช่
ทำไงฮะ
ใช่อืม
ก็อยู่บ้านก็ก็ต้องตัดสินใจอยู่บ้านนะฮะ
ครับ
ไม่รู้จะไปไหนดี
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขับแท็กซี่เนี่ยผมบอกเลยว่าเขาอยู่บ้านอยู่ลำบาก
อืม ครับ
อย่างที่อาจารย์ชัยบอกฮะ
ไม่เขาอยู่ไม่ได้ไงเขาเขาต้อง
อยู่ไม่ได้ใช่เพราะต้องหา
หาเช้ากินค่ำ
หากินอ่ะครับ
เช้ากินค่ำหาทุกวัน
ครับ
การส่งค่าเช่าก็ต้องส่งทุกวันถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับบางคนเนี่ยฮะขับรถกะเดียวกะเดียวหมายความว่าเช่าเหมาทั้งวัน
ใช่ กาเดียวก็ไม่คุ้มนะมันไม่คุ้ม
ไม่ใช่อาจารย์ คือเหมาทั้งวัน
เออเออเออ
อ่า
คือเช่าเหมารถมาวันละแปดร้อยบาท
ต้องวิ่งทั้งวันน่ะ
ครับ
ครับ
คือวันนี้ต้องจ่ายให้เขาแปดร้อยบาท
ครับ
ไม่คือให้เจ้าเถ้าแก่แก๊สอีกวันหนึ่งก็
แก๊สแก๊สด้วย แก๊สเท่าไหร่
อืม
ห้าร้อย
ตกต้นทุนประมาณพันสองพัน
อ่า
โอ้โ
สาม
ใช่ฮะ
ห
ต้องหาเงินได้มากกว่าพันห้าแล้วจะมีเงินกินข้าว
ถูก
โอ้
ใช่ไหมฮะแล้วลูกเมียที่เขารออยู่ล่ะ
ครับ
ทำไงอ่ะ
อืมอืมอืม
นี่คือเป็นประเด็นสำคัญมากเลยฮะ
ครับ
ครับ
หาพันห้าค่าพื้นเอ่อต้นทุนพันสองได้สามร้อย
อาจารย์หักพันสองเหลือสามร้อยฮะ
โอ้
โอ้โห ถือว่าน่า
แล้วเจอชุมนุมเขาอีก
ครับ
โอ้
อืม
แทนที่วันหนึ่งเขาจะขับรถได้นะฮะทุกวันนี้รถแท็กซี่มันมีประมาณแสนสองหมื่นพัน
ครับ
อ๋อ
แสนหนึ่งแสนสองหมื่นคัน
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นคันนะออกวิ่งบนถนนแปดหมื่น
อืม
อืม
ตอนนี้ แท็กซี่อยู่แปดหมื่นคันอยู่บนท้องถนนฮะ
ครับ
ที่ต้องแย่งกันทำมาหากิน
ครับ
อืม
นะครับเมื่อก่อนนี้ขับได้วันละสามพัน สองพัน เดี๋ยวนี้พันห้าพันหกนี่ก็หรูฮะ
โอ้
ครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนถึงกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
ให้เห็นใจกลุ่มคนแท็กซี่อย่างเราบ้างฮะ
ก็อยากจะฝากบอกอย่างนี้นะครับว่า พี่น้อง แท็กซี่เบื้องต้นก่อนนะครับแท็กซี่ ก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะสถานีวิทยุที่สามารถให้ข่าวได้นะครับทางไลน์ทางมือถือ
ครับ ครับ
ซึ่งทางสภาการแท็กซี่เองเนี่ยเราก็มีการส่ง message นะครับเป็นข่าวให้กับเพื่อนพ้องพี่น้องแท็กซี่เรา
ครับ
รับทราบว่าข่าวตรงนี้เป็นถึงไหนยังไง
อืม
นะครับรวมไปถึงสถานีวิทยุที่ยังพอรายงานสถานการณ์ได้อย่างเช่นสวพเก้าหนึ่ง
ครับ
นะครับหรือจะเป็นจสร้อยแล้วก็ตามทีเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะรายงานได้ตามปกติ หรืออีกช่องทางหนึ่งครับถ้าอยู่กับบ้านนะฮะก็ขออนุญาตนะฮะ คือมีสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมที่สามารถดูได้เช่นเดียวกันก็คือช่อง
อืม
โฟร์ Channel ที่เราทำกันอยู่ครับ
ครับ ครับอืม
ครับ
โอเค
ก็พี่น้องประชาชนก็สบายใจนะฮะ
ครับ
บางคนขอพูดหน่อยนะฮะพูดเชิงการเมืองหน่อยนะฮะ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยกลุ่มแท็กซี่มองการเมืองยังไง คือมองการเมืองวันนี้บางคนบอกว่าจะปฏิวัติหรือเปล่าปฏิวัติจะทำยังไง
อืม
จะต้องมีการยิงกัน ในเมืองหลวงหรือเปล่า ผมบอกพี่น้องอย่างเงี้ยว่าสบายใจเถอะ
ครับ
วันนี้ผมเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ
ครับ
ครับ
อ่ะก็ถือว่าชัดเจนนะฮะในมุมมุม
ครับผมขอบพระคุณมาก
ครับ
มองของการเรียกร้องแล้วก็
ครับ
มาสะท้อนปัญหาให้เราฟังวันนี้ต้องขอบคุณ
ครับ
คุณพันศักดิ์ครับผม
คุณพันศักดิ์มากนะครับที่มา ร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานการณ์บ้านเมืองครับ
ตรา เอ็น ดี กล่องสีเขียว ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีและสเตียรอยด์จึงปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกเพศทุกวัย สั่งซื้อสมุนไพร เอ็น ดี กล่องสีเขียว พร้อมปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง แปด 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 เก้า เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก ต้องยาสมุนไพร เอ็น ดี กล่องสีเขียว